เปิ้ล
หืม
มื้อนี้วันหยุดอ้ายไปหากินอิหยังแซ่บๆบ่เนี่ยไปข้างบ้านเราเนี่ย บุฟเฟต์
บุฟเฟ่ต์บ่อ้าย
อืม
เปิ้นว่ามันแพงแหมจ้า เรายังบ่ค่อยมีเงินอยู่เดะ แล้วเปิ้นก็ เฮ็ดงานบ่ค่อยได้เงินพร้อมอะช่วงเนี้ย อีกอย่างหนึ่งอะอ้ายหาเงินผู้เดียว เปิ้นเกรงใจ
ก็บ่เป็นหยังดอกวันหยุดอ้ายแหม
จะดีเหรอ
อืมย่างออกใกล้ๆเนี่ยมื้อเดียว
ก็ได้จ้ะมื้อเดียวนะ
ไปไป ไป
ไป
คุณหมอพยุงด้วยนะคะ ได้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ เรียบร้อยดีนะคะ
ค่ะ ขอบคุณคุณหมอนะคะที่มาส่ง
อย่างที่ทราบนะคะ คนไข้เป็นอัมพฤกษ์เนาะ อยากให้ ญาติของคนไข้นะคะ ช่วยทำกายภาพบำบัดให้คนไข้ด้วยนะคะ
ค่ะคุณหมอขอบคุณมากนะคะที่กรุณามาส่งวันนี้
ค่ะ ยังไงคุณหมอกลับก่อนนะคะ
ให้มาเบิ่ง ดีแล้วเลิกงานพอดีว่าง
ขอบใจหลาย
ระหว่างที่ ตัวนอนอยู่โรงพยาบาล ตัวรู้บ่ว่า ชาวบ้านเนี่ย เขาเว้าอิหยังแหน่ ที่ได้ยินมา เมียโต มีผู้อื่นเดะ
มันแม่นอยู่ติเพื่อน
อีหลี บ่เชื่อกะ ถามไผเบิ่งแถวนี้ก็ได้ จั่งใดก็เผื่อใจเบิ่งเอาเด้อ ก็ได้ยินผู้อื่นเว้ามานั่นล่ะก็เลยมาเว้าให้ฟัง ได้ยินจากปากเราอะ ยังดีกว่าได้ยินจากปากผู้อื่น จั่งใดเราก็เป็นหมู่รักกัน กินน้ำกินข้าวบ่หยังบ่
บ่ เราบ่อยากกินหยัง
อืมกินโลดอย่าคิดหลาย กินข้าวกินยาเนาะ สิได้เซาเร็วๆ เดี๋ยวหาให้แป๊บนึง
ไอ้ป๊อกเอ้ากำลังหลับอยู่ติ อู้ซื้อของมาฝากจ้า เป็นจังไหนแน่นอ เป็นจังไหนน้อ กินข้าวแล้วไปจ้า เอาไอ้ป๊อกเป็นหยังเว้านำคือบ่เว้านำ กินข้าวแล้วไป
เปิ้น
หือ
เปิ้นมีหยังสิบอกอ้ายบ่
บ่มีหยังเดะล่ะจ้า เป็นหยังคือถาม
อ้ายรู้เบิดแล้ว ตักไปได้ยินชาวบ้านเขาเล่ามา อ้ายรู้เบิดแล้ว
พี่ตักบอกหยังอ้ายป๊อก
มันแม่นตามที่เขาเว้าบ่
แล้วมันเรื่องหยังแหน่ล่ะอ้ายที่อ้ายรู้
ทุกเรื่องนั่นล่ะ แต่อ้ายอยากฟังจากปากเปิ้นหลายกว่า เออ บ่ต้องบอกก็ได้ ว่าแต่เปิ้นเอาเงินมาแต่ไสมาซื้อของหลายปานเนี้ย
ก็เงินเฮ็ดงานของเปิ้นนั่นเด้
เปิ้นบ่แม่นคนฟุ่มเฟือยปานนี้ อ้ายรู้จักเปิ้นดี อ้ายรู้เบิดแล้วล่ะ ว่าเปิ้นมีผู้ใหม่ อ้ายนอนเป็นผักอยู่จั่งซี้ ก็แม่นล่ะ สิเอาปัญญาใดไปพาเฮ็ดพาสร้าง
เออ ก็แม่นติล่ะ คันอ้ายนอนเป็นผักอยู่จั่งซี้เปิ้นก็บ่มีอนาคตดอก
ก็สั่งก็ไปโลดสิไปทางใดก็ไป
ได้ก็ซั้นเปิ้นไป
เปิ้นจ๋าอืมเปิ้นอ้ายฮักเปิ้นมาโดนแล้วยอมเป็นเมียอ้ายซะเนาะ
อ่า บ่อ้าย เปิ้นยังบ่ทันได้พร้อม อ้ายให้เวลาเปิ้นทำใจแหน่เด้อจ้า
อืมโอเคจังซั่นเปิ้นถ้าอ้ายอยู่นี่คราวเด้ออ้ายไปอาบน้ำหอม เดี๋ยวอ้ายเข้ามาเดี๋ยวอ้ายสิจัดหนักให้นะจ๊ะอุ้ยฮักฮักหลาย
จ้า
อืมถ่าอยู่นี่เด้อคราวเดียวเด้อเดี๋ยวไปอาบน้ำอืมแต่สร้างแต่โอ้ยยังอีกอืม
ฮัลโหลพี่ตั๊ก ซอยอิหยังเปิ้นจักอย่างได้บ่จ้า เปิ้นมีเรื่องรบกวน จ้า เปิ้นอยากให้พี่ตั๊กมาเอาเงินนำเปิ้นแหน่ เอาไปซอยพี่ป๊อก รบกวนแหน่เด้อจ้า
เงินอิหยังเปิ้น
ไอ้ตั๊ก เงินเนี่ยเอาไปดูแลไอ้ป๊อกเด้อ เปิ้นฝากไอ้ป๊อกแหน่เด้อจ้า
อ๋อคือว่าจั่งซั้น
เปิ้นก็บ่รู้ว่าเปิ้นสิได้กลับไปเบิ่งดูแลไอ้ป๊อกคือเก่าบ่ บ่รู้ว่าเปิ้นกับไอ้ป๊อกสิกลับไปในสถานะเดิมบ่ จั่งใดฝากไอ้ตั๊กดูแลพี่ป๊อกนำเด้อ
แม่นแล้วเนาะแต่งงานแล้ว
เปิ้นก็บ่ได้อยากเฮ็ดจั่งซี้
เข้าใจ พี่เข้าใจอยู่เปิ้นเอ้ยอ่ะดูแลเจ้าของอีหล่ะสิไปแล้วไปเปรียวไปให้ปอกเด้อ
ขอบคุณหลายๆจ้า
แม่นหยัง
เงิน
เอามาแต่ไส
มีคนฝากมาให้
ผู้ใดฝากมาให้
ก็มีคนฝากมาให้อยู่หั่นล่ะ
เอ้า
อ่ะเอาไว้รักษาเจ้าของเด้อเขาฝากมาให้ไว้ดูแลเจ้าของสิได้หายเร็วๆไงไปก่อนเด้อเอาไว้เลยเขาฝากมาเขาฝากมาส่ำนี้ไปก่อน
เอ้า บ่บอกติ
บ่บ่บอก
อ้ายฮู้แล้ว ที่เปิ้นมาอยู่กับอ้ายเนี่ย เปิ้นบ่ได้ฮักอ้ายเลยเปิ้นยังฮักผัวเก่าอยู่แม่นบ่ ไปซะเปิ้น เปิ้นกลับไปเลย เปิ้นแต่งกับอ้ายเพราะว่าเงิน เปิ้นหลอกอ้าย เปิ้นหลอกเอาเงินกับอ้ายเพื่อเอาเงินอ้ายเนี่ยไปรักษาผัวเก่าไปรักษามัน ไปซะเปิ้น ออกไปเลย
เปิ้นขอโทษ เปิ้นบ่มีทางเลือกอีหลี เปิ้นบ่รู้ว่าเปิ้นสิเฮ็ดจั่งใด เปิ้นจำเป็น เปิ้นเสียใจ
โอเคเปิ้ล อ้ายสิถือว่าเรื่องนี้เนี่ย มันบ่เคยเกิดขึ้นกับเราสองคน เปิ้นไปซะ เปิ้น อ้ายบ่โกรธไอ้ป๊อกดอก อย่างน้อยๆ ไอ้ป๊อกอะ ก็เป็นคนที่เคยมีบุญคุณกับอ้าย ตอนที่อ้ายบ่มีเงินเนี่ย ตอนที่อ้ายลำบากอะ ไอ้ป๊อกมันยื่นมือมาช่วยเหลืออ้าย แม่น อ้ายฮักโต อ้ายถ้าเท่าให้เปิ้นเนี่ย เขามาหาอ้ายในมื้อนี้ แต่เปิ้นคือตัวอ้าย เปิ้นก็คิดกับอ้ายนะ โอเค อ้ายมีมื้อนี้ได้ เพราะว่าไอ้ป๊อกอะ เคยช่วยเหลืออ้ายมาหลายแล้ว อ้ายสิบ่เสียดายดอกเงินส่ำเนี่ย ถ้ามันสามารถช่วยให้ไอ้ป๊อกเราดีขึ้นได้ อ้ายแค่บ่รู้ ว่าไอ้ป๊อกเราตอนนี้เรากำลังต้องการเงิน ถ้าอ้ายรู้เนี่ย อ้ายสิเป็นคนยื่นมือเข้าไปช่วยไอ้ป๊อกเอง อ้ายบ่ต้องให้เปิ้นมาเฮ็ดแบบนี้กับอ้ายดอก อ้ายน่ะ ฮักเปิ้นนะ แต่อ้ายรู้ ว่าเปิ้นน่ะ ฮักไอ้ป๊อกหลายกว่าอ้าย จริงๆแล้ว อ้ายบ่ได้อยากแต่งงานกับเปิ้นเลย เพราะในใจอ้ายเนี่ย อ้ายรู้ตลอดว่า สักมื้อหนึ่งเนี่ย เปิ้นก็ต้องหาไอ้ป๊อก เปิ้น เปิ้นบ่น่าเฮ็ดแบบนี้กับอ้ายเลย อ้ายอยากได้ผู้หญิงที่ฮักอ้ายอีหลี บ่แม่นฮักอ้ายที่เงิน อ้ายเสียใจ
เปิ้นขอโทษไอ้เรื่องเปิ้นขอโทษ
เปิ้น
เปิ้นขอโทษ
ไปหาไอ้ป๊อกซะ เขากำลังถามเปิ้นอยู่
เปิ้นขอโทษไอ้เปิ้นขอโทษ เปิ้นขอโทษ เปิ้ลขอโทษ เปิ้ลขอโทษ